เอาละพี่น้องกบทั้งหลาย ร่วมแรงร่วมใจในการจัดการบอสตัวนี้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น Plants versus Zombies ภาคจีนนะคะ ในโหมดลองของกันค่ะ วันนี้เราจะมาลองของดูจากเงินของเราเนี่ย มันมูลค่าศูนย์ทั้งนั้นเลย ครั้งที่แล้วเนี่ยชนะเพราะความฟลุกเลยนะ ครั้งนี้เราก็จะมาจัดการตัวบอสกันอยากรู้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าครั้งที่แล้วเราฟลุกเพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าไอตัวสะกดจิตอะมันสะกดจิตไอตัวไฟอะสะกดจิตไปโดนบอสบอสก็เลยตาย วันนี้จะลองตัวอื่นดูนะคะ ซึ่งเราลองของไงหมดลองของคืออะไร ลองของคือโกงนะจ๊ะ เอาละวันนี้นะคะ จะลองใช้เห็ดตัวเดียวตัวนี้ตัวเดียวเลยในการจัดการบอสมาดูว่ามันจะ work เปล่าอ่ะไปเห็ดอย่างเดียวดูสิจะสู้ได้ไหม มันอาจจะสะกดจิตบอสไม่ได้ แต่ว่ามันจะทำให้ศัตรูของมันเนี่ยศัตรูที่มันส่งมาเนี่ยกลายเป็นของเราทั้งหมด อ่ะเร่งเวลา อ้าวมือไปโดนโทษที อ่ะไม่ส่งอะไรมาเหรอ ส่งมาเร็วนั่นไงมาแล้วทุกคน มาจงเป็นพวกของฉันซะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขึ้นไป เฮ้ย เฮ้ยเพิบ โอเค เฮ้ย วางไว้ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ว่ะ พอดันดึงเห็ดลงมันอยู่ตรงนี้เฉย โอเค ฮึบ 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 จงเป็นพวกของฉันทั้งหมด โอเค โอเค ต้องรอตัวไฟมาใช่ปะเออรอตัวไฟมานี่จัดการบอสได้เลยใช่ปะนี่ไงทุกคน เนี่ยเราจะชนะเพราะตอนนี้แหละ เราจะชนะ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะไม่ได้ว่ะ ไม่ได้มันไม่กิน <laughs> มันไม่กิน โอเค เข้าใจเลย สรุปเห็ดนี้ใช้ไม่ได้ค่ะทุกคนทุกคนแล้วถ้าเกิดเป็นกบล่ะกบลงทุกแถวเลยเอออ่ะลองดูนะคะเอาละพี่น้องกบทั้งหลายร่วมแรงร่วมใจในการจัดการบอสตัวนี้เพราะว่าบอสตัวนี้มันโหดมากเลยเราจะซ้อนกบเข้าไป ตระกูลโคตรกบมา เริ่ม อ่ะ เลียมันเข้าไป เงียบ เราไม่ต้องกลัวเราใส่มันเข้าไปอีก เราไม่ต้องกลัวเราใส่มันเข้าไปอีก ใส่มันเข้าไปอีกโอ้โหเสียงดังมาก เสียงดังมาก สู้สู้สู้ โอเคได้อยู่มันฟันฟันเราก็สู้ฟันเราก็สู้ฟันเราก็สู้ ฟันเราก็สู้ เอาดิฟันเราก็สู้อะ สู้มือมากเลย อึบงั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 บงาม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 เคี้ยวอึบงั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 บ นั่นไง ไม่ต้องห่วง เรามีเติมพี่น้อง <laughs> เรามีเติม น่าจะตายนะ คิดว่าบอสน่าจะตายจากจากการที่โดนกบเนี่ยแหละ ถือว่า work ทุกคน ถือว่า work เลือดมันเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว สู้ไป ใส่กบเข้าไป งับ งับ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เคี้ยวนาน เฮ้ย ไม่เคี้ยวนาน ไอ้ตัวนี้หลุดเข้าไปได้ เหมือนมันเคี้ยวนานยังไงก็ไม่รู้ทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไร ถือว่าไม่ผ่านละกัน ถ้าเกิดตัวนี้ตัวเดียวล่ะ จะเป็นยังไงไปดูกัน อ่ะ ลงเต็มขนาดนี้มาดูกันนะคะ ว่าจะสู้กับบอสได้เปล่า อ่ะ ไป มาถูกตัว อู้เสียงดัง พึบพึบพึบ เฮ้ย เลือด เลือด เลือดลงหวบๆอยู่ เลือดลงหวบๆอยู่ เสียงน่ากลัวมากเลย เสียง เสียงดังน่าเกลียดมากเลยทุกคน เฮ้ย เลือดลงหวบๆอยู่นะ ซอมบี้แบบไม่เข้าใกล้เลยอะ เข้าใกล้ไม่ได้เลยอะ เฮ้ย ตัวนี้น่าจะ work นะคะ เนี่ยเราไม่เติมอะไรเลยนะเนี่ย มันจะจัดการแถวล่าง เราดึงไปทันไหมปั๊บ เอามันก็อยู่ข้างบนอยู่แล้ว อ่ะ ลองไม่เติมค่ะ ลองไม่เติม ยีบ หรือเติมดี <laughs> อ่ะ ลองดู ลองไม่เติม ได้ไหม เออ เออ ไปต่อ ไปต่อ ค่อยๆต่อทีละนิดนึง ทีละนิด ทีละนิด จัดการตัวไฟด้วยเด้อ โอเค ได้ได้ มันจัดการตัวไฟได้อยู่ อ๋อ มันจะมาแถวบน ทุกคน ฉันว่าไม่เติมไม่ได้ว่ะ ไม่เติมไม่น่ารอดว่ะ อ่ะ รอดูก่อน รอดูก่อน แป๊บหนึ่ง เร่งเวลาด้วย ปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ไม่เติมน่าจะตาย ไม่เติมน่าจะตาย ไม่เติมน่าจะไม่รอด ฮึบ นี่ยื้อด้วยนะเนี่ย นี่มีการยื้อมันด้วยนะ โอ๊ย หมัดเมา หมัดเมา ฮึบ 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 เฮ้ย มันอึดว่ะ สรุปไม่ได้นะ ตัวนี้ไม่ได้ เหมือนจะได้ทุกคน แต่ว่าตอนหลังๆอะมันมาโหดไง เออ สะกดจิตนะคะ ได้ชัวร์ๆ ได้ชัวร์ๆ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็ชนะจากการสะกดจิตทุกคน มันไม่สามารถซ้อนได้ค่ะทุกคน มันซ้อนไม่ได้ เออ ตัวนี้มันซ้อนไม่ได้ ดังนั้นเวลาเราลงสะกดจิตเราลงได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ อ่ะ ลองดูค่ะ เฮ้ย ครั้งที่แล้วได้นะ ครั้งนี้ไม่ได้นี่แบบว่าคนละเรื่องเลยนะ เอ้ย มันก็มี damage เข้าไอ้นี่อยู่นะ มี damage เข้าบอสอยู่นะ งง งง เออ กินเลย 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 มันย้ายเลนหนี มันย้ายเลนหนี รอตัวไฟมาทุกคน เนี่ย เดี๋ยวรอตัวไฟมา ฟึบ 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 ไฟ สะกดจิตไฟ สะกดจิตไฟตัวเนี้ย สะกดจิตไฟตัวเนี้ย ไฟตัวเนี้ย สะกดจิตไฟตัวนี้ เนี่ยถ้าเกิดสะกดจิตไฟแบบว่าเลนเนี้ยได้อะ โอ้นี่ไงได้พอดี สะกดจิตตัวนี้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้อีกตัวหนึ่ง โอ้โหเฮ้ยทำไมครั้งที่แล้วชนะวะทำไมครั้งนี้ไม่ชนะไม่ได้นะแสดงว่าครั้งที่แล้วนี่มันเป็นอะไรที่โชคดีจริงๆนะทุกคนอ่ะใส่จีล่ะใส่จีเอาล่ะทุกคนตอนนี้จะใส่จีไปเยอะมากเลยทุกคนอ่ะมาดูกันนะคะว่าจะชนะได้เปล่า แต่ปกติมีความรู้สึกว่าจีของจีของภาคจีนน่ะ damage มันน้อยกว่าจีของอ่า Plants vs Zombies สองที่เราเล่นกันปกตินะอ่ะลองดูค่ะว่ามันจะ work ไหม แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราใส่ Plant Food ไปด้วยอะ Plant Food เมฆก้อนใหญ่มาก เมฆก้อนใหญ่มาก ฟับ ฟับเธอจะมาทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้วันนี้ยังไม่ชนะเลย <laughs> ขนาดโกงแล้วยังไม่ชนะเลยทุกคนไอตอนไม่โกงชนะได้ไงวะเล็ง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  นี่นะตัวไฟมานะช็อตช็อตมันทันนะทุกคนถือว่ามันโหดอยู่ปึ๊บเออดึงขึ้นดึงขึ้น โอเคดึงลง ดึงลงทัน อ๋อฉันรู้ step แล้วฉันรู้ step เธอแล้ว step เธอมาอย่างนี้ เอาล่ะ หมดไปขีดที่สองแล้วนะเหลือขีดสุดท้ายแล้วโอ้ โอ้ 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 หลังๆมันโหดอย่างนี้นี่เองแต่ว่าเรามักไม่เห็นเพราะว่าเรามักไม่อยู่ไม่ถึงตอนนี้นี่ไงบอกแล้วเพราะว่าเราไม่เคยจนถึงกากันทั่ว เราไม่เคยเล่นจนถึงกากันทั่วทุกคนส่วนมากจะตายก่อนโอ้โหโหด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 เกินโหดเกิน ฮึบ ฮึบ ฮึบใส่ต้องใส่ Plant Food แล้วแหละ ใส่ Plant Food แล้วแหละ ใส่ Plant Food แล้วแหละเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตอนหลังมันโหดอย่างนี้เหรอ ไม่นะ ไม่นะ ไม่ชนะว่ะ โอ้โห ขอสะกดจิตอีกรอบหนึ่งทุกคนฉันว่าฉันเชื่อว่าสะกดจิตมันต้องกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งทำไมไม่สะกดจิตกากระทั่ววะ ทำไมไม่สะกดจิตกากระทั่ววะ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยกากระทั่วตัวนี้มันสะกดจิตไม่ได้เหรอ สงสัยมันมีพลังอันแข็งแกร่ง ใช้ Plant Food ได้ไหมใช้ Plant Food ได้ไหม ใช้ Plant Food โอ้โห เฮ้ยกากระทั่วมันไม่สะกดจิตเลยทุกคน ไม่ได้ว่ะทำยังไงก็ไม่ได้ว่ะตัวนี้ลองเอาตัวนี้ไปค่ะตัวยิงอากาศอ่ะลองดูเอาล่ะทุกคน full option ขนาดนี้แถวละห้าตัวไม่ใช่แถวละห้าตัวช่องละห้าตัวดูซิว่าบอสมันจะ สู้เราได้ไหม โอ้เสียง โอ้ยแต่ว่าเรามีแบบมี delay หน่อย เฮ้ยตูมทีก็อุ้ยเลือดเลือดลดลดเยอะเหมือนกันนะทุกคนดูเลือดดิ โอเคโอเค เฮ้ย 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 แรงอยู่ แรงอยู่ อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว หลับนานเกิน ตูม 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 โอ้ย ดีว่ะ <laughs> ดี ซอมบี้ตายหมด เฮ้ย โอเค โอเค อ่า เลือดหายไปหนึ่งแล้วนะ หนึ่งขีดแล้วนะ ฮึบ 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 อ้าว นั่นไง กากระทั่วมาแล้วทุกคน กากระทั่วมาแล้ว กากระทั่วมาแล้ว ใส่ด่วนๆ ใส่ด่วนๆ โอ้ ใส่ด่วนๆ โอ้ โอ้ ฉันบอกแล้วมันโหด ฉันบอกแล้วมันโหด ดูมันเคลียร์ทางให้กากระทั่วด้วยทุกคน มันเคลียร์ทางให้กากระทั่วด้วย ฮึบ ฮึบ ใส่เข้าไป ฮึบ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เออ ดี มันยิง มัน มันยิงเลนอื่นให้ด้วยอะ โอ้โห ดันขึ้นไป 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 สู้บอส สู้ต่อ อีกนิดนึงนะ เลือดมันใกล้จะหมดแล้ว ทุกคน ทุกคนสู้ๆ ทุกคนช่วยกันยิง มันโหดจริงๆ โอ้โห นี่ขนาดเติมตลอดเวลาทุกคน เป็นไง จะตายยังเนี่ย ตายได้แล้ว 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 ตายก่อนกับกระทั่วนะ อ้ากว่าจะตายได้ โอเค โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เป็นการลองของที่เหนื่อยมากเลยทุกคน นี่ขนาดเราโกงแล้วนะ บอสตัวนี้แม่งสู้ยากมาก โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชม สำหรับลองของเนี่ย เดี๋ยว part หน้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ บ๊ายบาย